สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพอกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้ ขึ้นเขาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นลมๆ ก็จะเขาสิได้เห็ดอีหยังอีกไหมนะจ๊ะพี่น้องหลังจากเมื่อวานเขาก็มานเห็ดเพิงแดง ขาเน่าเห็ดเพิงแดงข้ามไปเนาะจ้ะ มาลุ้นน้ำเฮาสองคนเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ว่าเฮาสิโศกสิมานเห็ดอันใดแน่เนาะจ้ะเนาะ คนนึงไป ไปอาลาดแล้วจ้ะพี่น้องสิพอเห็ดบ่บุญเนี่ยเดี๋ยวเราจังตามหลังไปเนาะ ไปพี่น้อง ลุ้นน้ำกันพี่น้อง เห็ดเพิงแดงจ้ะนะ ขาเน่าอยู่ติ ขาเน่าอยู่ สองดอก เสียวได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โห เส้นดองกำลังมาพี่น้อง ตั้งแต่ลงรถพอละ
สวัสดีครับ
มันยังบ่ล่ะ
โอ้ยยางไว้
ใส่ละแนวมัน
จนสิหอดผามหดเด้อพี่น้อง ได้เฮ็ด เพิงสองดอกหน้าขาวสองดอก
ไปสิพาไปเบิ่งแห่นี่ เฮ้ยน้องเอ้ย
อืม
พูดนะ เห็นหน้าแหลนนี่เขาเดี๋ยวเฝ้าพี่อ่ะ
โอ้เมื่อไหร่ก็มาได้บ่เห็นเนาะ
พี่อ่ะ พี่
แต่เราก็เป็นผีอยู่
พูดนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกดอกก็หมด
โอ้ขาดีขาดี
คนบ่เซียนบ่เห็นดอกพี่น้องเสียรถ
นี่ เอาใส่ตาเจ้าของเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้เก็บเนาะ เป็นผู้เก็บเนาะเอาใส่ตาเจ้าของเฉยแล้ว
อยากหัวอะไร
อืมขาขาดีขาดีว่ะแขนติดเนาะ
คิดฮอดหลายหมองหลายบ่อน
อันนี้แบบหน่อยนึง
เห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งแดง ขาเน่าขาผุนะพี่น้อง มือนี่ที่เขาย่างแม่น
โอ้สามดอกตัวนึง สามดอก
มือนี้ก็เคยออกหลายแต่ว่ามือนี้ออกหน่อย ย่างใส่จุดพี่น้องเอ้ยแต่ จุดมันไกลกันให้ย่างแบบ ใส่เกียร์ เร็วเติบไปแล้วมาเลย
เนาะ
พุ่นอยู่ในหลืบค้อนใหม่ปะ
โอ้อันนี้แบบ ตัวออกก่อนพี่น้อง นี่หนอน
พุ่นอยู่พุ่น
โอ้โหนะโอ้แมนป้าทูนอีกสาม
แม่น มามามา เอาจกเอารถจก
ดอกน้อยขาไปแล้ว
กล่องก็สิบ่เห็นพี่น้อง
นี่อีกสองดอก
สองจังไดเถามีอีกอยู่เด้
เฮ้ย
อยู่ในนี่ล่ะ
บ่เห็น
เนี่ยเดี๋ยว
มันบังนี่
เออเป็นหลืบอยู่
บ่เห็นเนาะ โอ้ นี่สิ ว้ายมันเหลี่ยเนาะ
โอ้ ตกใส่เนาะ สองอีกดู อีกบ่
ได้ให้ช่องแล้ว
อีกสองดอก
ใส่คอนดิ
ใส่คอน อีกสองดอก
อืม
เห็นแต่
ติดอ่ะ
อ๋อ
ปุ่นอ่ะหักปุ่นกลับไปเลือกๆปุ่นเนาะ
เปิด
อันนี้ดอกนึง แต่ว่าขาไปเบิดแล้วพี่น้อง ขากลอะไร
ใกล้พี่น้อง ดอกนะ
ออกหลี ติดเงาไม่เลย
อืม เราอีกแล้วค่ะ
โอ้ยนอนเลยนอนดี
ที่อีกดอกนึง ก็ออกหลายๆนะหอมนี่นะ ออกหลายเท่าว่า สองดอกนึงอยู่เทิงจ้ะ
ดอกนี้ เออใครนี่
เห็นบ่ ขามันตุ๊กตามัน
โอ้ มันสองสิ โอ้
เฮ็ดละโงกบาน โอ้ ตุ่มกับพ่อนะพี่น้องพ่อกับพ่อบาน นะ แดงจ้ะดอกนึง เอาบางขีดเพิ่นไปใส่บุ มืออื่น จะได้อีก จักดอกค่ะพี่น้อง สองดอก งามงามกำลังออก อืมหมดอยู่ใต้คอนนี่ฮะ โอ้
พลังงานวะ
กำลังเปลี่ยนจูนี่ละเสียบ
ถูกนั่นจริงโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ สองดอก
ขาว เมื่อหันได้บาน เหลือง เอาสองอันก็เอา
พอเห็นระงบแล้วมือน่ะ
เที่ยวมานี่งามขนาด
โอ้ งามเนาะ
สุดยอดเลยแล้ว
โอ้ยต้องซ่อนขาเพิ่น ขูดเอากันพี่น้อง งามเลย
ท่าน
จะดอกนึง โอ้ โอ้ดอกบางไงก็บ่เห็นพี่น้อง
งามมากขนาดเลย
โอ้ย
แดงดีดี
อืมคักนะพี่น้องอืม
น้องเป็นมุก
ดอกนึงพี่น้อง ขาลายตัวนะ ขาขนดอกนึงพี่น้องงามๆเลย ขาอ้วนดีดี
พี่น้องก็เป็นหมู่
หมดสมกันเต็มอยู่โอ้ยพี่น้องไง
เคยดกดก
เนาะ หมดมาหลายแท้ ออกออกออก ไข่ก็จะได้เกินดิ อืมอันนี้ยังเราอยู่ ขาขนกันเลยเนาะ
หมู่เดียวกันนี่แหละ เคยออกหลายๆแต่ออกไปทั่วหมองเคยออกก็ได้แต่ว่าหากออกมองละดอกละหยังไป เต็มค้อนมันนะ
อืมงามงามพี่น้องเลย โอ้อันนี้แวบซ้ำ
อืม
โอ้เสียดายกับบาด
ยังไปอยากขากลคือเขาอยู่
เนาะ
กระเพิงแดงขาโกนเลยแม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่นขาละขาขาขน
เนาะ ขาคน โอ
พี่น้อง้ ออมฟังกันเลย เนี่ยแต่ที่ย่างถือเนาะ เฮ็ดก็ได้โอ้ มันพอ ดอกนึง
โอ้มีมูลเลยเหรอ
จังหวะ
เคยออกหลายพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่คือฝากพ่นน่ะเคยออกหลาย
เห็นบ่ ล่ามไปพูดแล้วสิ
ย้ายมาเรื่อยพี่น้องบ่เป็นหมู่หลายวันนี้แม่
เวลาดอกเนาะ
ไม่ได้ดอก
ดอกที่ไกลกันเนาะ พูดนะ
โอ้ย
ขาคนงามเลย
ฟังสิพี่น้อง
หมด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 โอ้หมดคันทำตัวไหน
หมดหมดคันซ้ำตัวน่ะ เออถอนเอาเลย มันมันสิกัด
เนี่ย อย่างนี้ร่างคือดอกนึงพี่น้องเอาไป หมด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 
เร็วๆเลยจับเอาจับเอาเลย พอหมดเนี่ยมันเดียด จนหมดขาเน่ากันพี่น้อง
เดียด ขาเน่าบาดอ่ะ
แล้วก็
ใส่ละดอกหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นดินั่นดิ
เออ นั่นจักเน่าบ่เน่าแล้วพี่น้องกว่า
โอ้โหโอ้โหโม่เห็ด
พี่น้องเนาะพอจังสีเรียกับใครเนี่ย
เอ้ย
อันตมาเนี่ยอันนี้สีจืดกว่าหน่อยนึง
ดอกเดียว ก็ออกเป็นแท้
อย่างงามเลยเนาะ
สดลายสีเพิ่น
เนี่ย ไปยืนอยู่ผู้เดียวโหโด
ไปไกลแล้ว แม่นี่ลิ สองดอก
สามดอกพี่น้อง สีสวยสดเลย
อืม
อ้าวขาแบบอีกละ นี่ท่านี้ใครเนี่ย มีดอกมั้ย เหยียบเหยียบพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยเลย
ห่างซะเหลือเกิน
ยังมีตัวน้อยอยู่ด้วยเนี่ย
เด้อ อืม ห่างโหดเลย
ก็สิอยากออกไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ว่าก็ห่าง
ใจก็ออก ย่างโดนไหลพี่น้อง
นางกินเมื่อยเลยจนที่ไว้กลับเลยพี่น้อง ใจของพ่ออีก หัวกลับหลังพี่น้องพ่ออีก
จะไผเป็นไผละสิเหยียบมันอยู่เนี่ย เพราะว่าบ่ได้เบิ่งดีบ่ต้องเอาดอกดอก
อืม
ไปเมาดอกเนี่ย
จะออกกันเลยเนี่ยออกกันเลยเนี่ย
จิ้มเอา เลิกๆ
มันมันก็ยังมีขาดูเสียอีกอ่ะ
ว่ามันอยู่พุ่นอีก สิแม่นอยู่เด้
มันรีอยู่ในเนี่ยปวด
แม่นน่ะจิ้มเอาอีกนั่นได้อีกสาม
โอ้โหหลายดอกอยู่
เป็นเงา
โอ้ยออกลีเลยลีดี นั่นออกหลุดใจ ดึงยากไร
นี่คืออีกดอกนึง
หวานบ่ออกมูใหญ่ก็ยังมูใหญ่อยู่ด้วยล่ะ น่าหลบเนาะ บ่หลบแล้วตัวคนบ่เห็น ตัวใหญ่แล้วพี่น้องไปนะตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ต้องกัน อืมปวกกิน
เลย
ปวกอบแล้วปะตัวน้อยๆอยู่พี่น้อง อันนี้ขาโกนอีเลีย โกนสู้อยู่
ขาลายขาเลือด พึ่งเลือด
อ๋อ
มันเป็นอีกพันหนึ่งมันมา
แม่น อันนี้ขาลาย ไม่ล่มเลย
วานโมเมนเห็ดแต่
<laughs> อันนี้มียังดอกน้อยๆเนี่ย
อันเดียวโอ้ กำลังพูด
พออีกตัวน้อยนึงพี่น้อง ตัวมูบ่ทันเห็น ดอกใหญ่ไม่ได้เต็มตาเนาะ
ยอดเลย
สุดยอดดอกเดียวพี่น้อง สุดยอดดอกเดียว
กัน
มีไฟกันแน่นอนนึง เออหมดสม โอ้มันก็ไม่ดีพี่น้องพี่น้อง มาอยู่ทางเทิงก็บ่เห็นเด้อเดี๋ยว อันนึงอยู่ล่าง
อยู่แล้ว
มันอยู่ไกลกันเนาะ เจ้าสิพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลกัน
แดดใส่เสื้อเหลี่ยมไปเบิดเลย สองดอกบักใหญ่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
กัดกัด
เคยมูไง เบิ่งซื้อได้จักดอก โอ้โห ดอกละแปดโล นี่ตัวเดียวโคโล
อืม
โอ้ยโมอยู่ใส่
ต่อ
มีโมที่เพิ่น ไปเอาได้บ่
นี่ได้รีดีพี่น้องเอ้ย
ปานนั้นก็เห็นแล้วอยู่ ได้สองละอันที่สามมาไว้หันละก่อน
เออ มึงไปเห็นแต่ว่าดีอยู่แต่ควันกันนะ
มาแน่ละ พันเดียวกันเนาะ สวยมากเลย
แต่ว่าอยู่คนละฝากคล้องที
พี่น้องเอ้ย ยังจนขาลากแล้วละมื้อเนี่ย
ถึงคาไรตัวเนี่ย
เห็ดห้างมากเลยเอ้าเนาะ
ใจโอ้ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยดอกว่าไง
โอ
ส้องดอกคนน่ะ
อย่างมันเนี่ย
เห็นไหม
อืม เป็นได้แบบนี้มู
โอ้ดอกนี่เนี่ยเนี่ยบ่ดีเลย
แดง โอ้ตัดออก ย่ำเห็ดอึดเกิด อันนี้เอาอยู่
ที่ดอกนี้บัดนะพี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงเลย
ยางบ่ถือที่เทียอะไร โอ้แต่ว่าดอกดี
เอ้ย
พ่อมูแล้วพ่อมูแล้วบ้านน่ะ
อันนี้ไล่คนละอันนั้นเนาะ
เนี่ย
ไล่ขาไล่
อันนี้ขาลาย โอ้ ยึดมึงเกิดแท้
ก็เราอยากเกิดเนาะ ดอกแบบนี้จึงเห็นบ่
เออ พูดเลย ตาเพิ่น
ใต้ขอนนี่เนาะ
เนี่ยแม่นี่เดียว
เออ
<laughs> สวยมากนะ
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิถึงช่วงท้ายของเราแล้วล่ะจากมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานที่ได้ที่มานกันเนาะจ้ะ
เห็นที่เขาพี่น้อง <laughs> ว่าสิว่าหมานกับหมานที่เขา แต่ก็ห่างห่าง
เห็ดที่ได้ก็สิเป็นเห็ด ผึ้งแดงคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเขาตามเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่เขาได้หลายเมื่อวานนี่ เป็นเห็ดผึ้งแดงเห็ดละโงกกำพร้าแน่ จักอันมื้อละเห็ดละโงกก็ได้แล้วก็เห็ดผึ้งนกยูง แล้วก็เห็ดผึ้งมื้อนี้แดงก็สิเปลี่ยนแดงไปเป็น แดงขาลายเออแดงขาขนสนดอกเนาะ
เนี่ย
เห็ดผึ้งแดงขาขน ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง โศกกระมานคือเก่านะจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จ้ะพี่น้องของเราจะได้พ้อกันในคลิปต่อไปนะจ้ะ คุณทุก ไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ จังคอยถดุนกันไหมในคลิปหน้านะจ๊ะว่าเราสองคน สิ ไปจังใดมาจังใด <laughs> สิไปหมุนไปหาอันใดแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมื้อนี้ก็ห่างคัก
หาอีดี ยัง
ย่างจนเมื่อยเลยล่ะพี่น้องสองคนก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าหากใช้เวลา หลายคักกว่าซุมื้อแล้วจ้ะ ใช้เวลาหลายกว่าสิได้เห็ด ตอนออกห่าง ดอกละสิบกิโล <laughs> จ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อจ้ะ มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว